I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting.
เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Mossergamer วันนี้ผมก็จะมาเล่นแรงค์ Gold นะครับ แรงค์ Gold นี่เขาว่าเล่นยากกว่าแรงค์คอนนะครับ ไม่รู้จะจริงไหมนะ
Surprise, motherfucker.
นี่ผมก็เพิ่งขึ้นโกมาเลยนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะกดโซโล่นะครับ แบบเดียวเลย ไม่รู้ว่าจะชนะไหม rune ผมก็ไม่มีด้วย ผมเพิ่งเล่นได้30กว่าตาเนี่ย รีบกดเพื่อน โอเคแล้วผมจะเล่นวิปนะครับ เฮ้ยคิวเดนโอ้โห สกัดมา เดี๋ยวผมโชว์สกัด สกัดนี่ผมไม่เคยเล่นด้วยเอาเป็นรูเนี่ยเจาะ100แต่ยังไม่ถึง100นะครับ95อยู่เลย นี่นะครับเซตนี้เลย สกัดผมก็ไม่รู้นะครับเขาเล่นยังไงกัน แต่ผมอยากเล่นนะ โอเค แต่เราไปดูกันนะครับว่าเราจะแพ้หรือจะชนะ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่ผมจะอัพสกัดให้เขาอัพ skill อะไรก่อนนะ ไม่รู้นะ ผมอัพ skill 2นะครับ นี่นะครับของ โอ้ยังชอบเลยท่าวิ่ง ดูท่าวิ่ง สายตูดเลย <laughs> โอ้โห โอ้โห ต่อยอย่างแรงนะครับ อ้าว ลิง ว่าไงวัยรุ่น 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 เอ๊ะสกัดมันโหดจังเลย ลิงกลับบ้านไหม ผมเปิดนกต่อเลยนะ เปียง ลิงไปกลางเอาไม่กลับบ้านเลย สวย โอเค แล้วเราไปช่วยกลางนะครับ อยากได้บัตรว่ะ หิวบัตรว่ะทุกคน ไปอย่างโอ้โหอย่างแรกโอ้โหโอ้โห เฮ้ยสกัดอย่างเอาอ่ะ ตายเลยดิ เอาเม็ดอีกตัวไหม เอาผมแตกนะ เอื้อ เอ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ผมหิวเกินไปนะ สกัดอย่างโหดอ่ะทุกคน โอเค สวยคิวเลน เอ้ยน่าจะเล่นง่ายกว่าที่คิดนะครับ ผมคิดว่าแบบทีมเราจะเดินไปมั่วแบบไปแจกนะครับ อันนี้เล่นง่ายกว่าที่คิดนะครับผมว่า สวยสวย สวยเพื่อน ผมคิดว่าแบบทีมเราจะเดินไปแจกยับอะแล้วผมต้องแบกอะแต่อันนี้แบบ ชิวๆครับ สบายอยู่ครับตานี้ เราไปกลางนะครับ ชาร์จหมัดรอเลย เอายันเน็ตเอาเลย เราไปบนนะครับ มาชาร์จหมัดรอเลยมา ชาร์จหมัดรอเลยมา โอ้โหยังโหดนะครับสกัดอ่ะ นี่ผมไม่ค่อยได้เล่นนะ ผมไม่เคยเล่นด้วยซ้ำแต่สกัดนะครับ เพิ่งรู้นะว่าโคตรโหดเลย ลิงเหรอ ลิงหายไปไหนวะอ๋อไปนู่นแล้ว ถอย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  ใจเย็นเพื่อนใจเย็น ใจเย็นลิงมาเพื่อน สวย เอ้ยเล่นง่ายอยู่นะผมว่า ลิงขึ้นมาบนนะครับ ลิงขึ้นมาบนนะครับลิงขึ้นมาบนนะครับ ไปช่วยเพื่อนก่อนนะ เอ้ยไม่ต้องไปช่วยแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ออกฟอสเก็บนะครับสวยสวยคิวเดน หิวไปบางทีอะ หิวไปนะคิวเดนบางทีอะ หิวไปนะบางทีอะคิวเดน ได้ป้อมไหม น่าจะได้นะครับสกัดมันทุบอย่างแรงเลยดูดิ บัตขึ้นมาว่ะ เฮ้เฮ้เฮ้โอ้ลิงทุบผมไม่เข้าเลยคิดดูดิ เอ้ยเยอะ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  โอ้โหเยอะเกินบางที สวย มาดิมาดิหิวก็เข้ามาหิวก็เข้ามา หิวก็เข้ามาหิวก็เข้ามา หิวก็เข้ามาหิวก็เข้ามาหิวก็เข้ามา ลิงไปไหนวะ สวย เอ้ยเล่นง่ายกว่าที่คิดนะผมว่า เอื้อ ได้กลางต่อเลยเพื่อน สวย เอื้อ เอาดิเอาดิบัตเตอร์ไฟเอาดิเอาดิ โอ้โหจะตายอ่ะกลับก่อนกลับก่อน5 นาทีแล้วโอ้โหดูดิ5 นาทีทีมผมสกอร์22แล้วนะครับโอ้โห นี่เพิ่ง6 นาทีเองนะ เกินไปบางทีอะ เฮ้ยทีมผมมันเอาจังวะ ทุบป้อมหมัดเดียว ทุบโอ้โห วูคองหายไปไหนวะ สวยขอบคุณที่ตีให้เพื่อน ได้ป้อมต่อ เฮ้ยจบเร็วจังวะ โอ้โหเทลยิงผมไม่เข้าเลย ได้ล่างต่อน่ะเฮ้ยไม่ได้อะบัต โอเคตอนนี้ผมมีฟอร์สเกตแล้วทุกคนแล้วผมจะออกเวทชิ้นนี้ เยอะว่ะเคลียร์คลิปบนดีกว่า อ้าวเรียบร้อยครับทุกคนเน็ตผม โอ้ไม่ได้ทุบคลิปเลยเน็ตผมเมื่อกี้ อันนี้ก็7 นาทีแล้ว ชาร์จหมัดรอเลยชาร์จหมัดรอเลยชาร์จหมัดรอเลยเปรี้ยง มัดมัดมัดสายน้ำทลายหิน มัด เปรี้ยงโอ้โหอย่างแรงสกัด เหลือตัวอะไรวะบัตเตอร์ไฟบูคอง triple kill เฮ้ยมันกันบ้านวะ ได้ป้อมมาเนี่ย เฮ้ยบัตมาปะ โอ้โหเกือบตายแล้วนะครับทุกคน เลือดผมเหลือนิดเดียวหาเลือดก่อน เปี้ยงโอ้โห อย่างแรงนะครับ ลาดวับแดงเพื่อนกัน ทุบเปี้ยง อ้าวเทลไม่เข็ด ไม่เข็ด ไม่เข็ดเหรอเทลไม่เข็ดเหรอ ไม่เข็ดเหรอไม่เข็ดเหรอไม่เข็ดเหรอ อุ้ย เยอะเกินบางเทียวโอ้โห โอ้ดูดิสกอร์ผมตอนนี้31แล้วนะ เฮ้ยทุกคนทุกคนดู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  ดูดูเปี้ยงเฮ้ย เปี้ยงโอ้โหเปี้ยงโอ้โห เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ เฮ้ย เอาว่ะทุกคน ทุบอย่างแรงนะครับสกัดอ่ะ Shut down เอากันเวทมานะครับ เมททีมเขาแบบ แช่ผมโคตรโหดเลย เปี้ยง ดูสกอร์ดิทุกคน ไหลเป็นขี้เลยโอ้โหสกอร์ เอ๊ะเยอะเยอะเยอะนะเยอะนะเยอะนะ ผมชาร์จหมัดรอละ เปี้ยง ผมชาร์จหมัดรอละ มาดิครับลิง อะไรครับเนี่ยโอ้โห เกินไปนะบางทีทุกคน สวย สวยเพื่อนเพื่อนมาแทงป้อมอยู่แทงป้อมอยู่แทงป้อมอยู่ เข้าไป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 จบเลยจบเลยจบเลย ไม่อยากทรมานเขานะครับเรียบร้อย เฮ้ยแรงโกก็ไม่ได้เล่นยากนะทุกคนผมว่า Victory โอ้โห ดูนะครับ ใครจะได้ MVP แรงขึ้นนะครับโอ้โห คิวเลนได้ MVP นะครับ Triple Kill นะครับ นี่ดูพลังนะครับ 80,000 กว่านะครับโอ้โห teamfight 34% โอเคนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ